ตรงนั้น
โอ้ย ข้าวงาม ข้าวสวยแฮงปีนี้พี่น้อง บรรยากาศดี
อุ้ย ดูดิ เหงื่อออก
ขี่ตะเวน โอ้ อย่างสวยงามเลยทีเดียว
เลิกโรงเรียนมาหนูว่าเป็นอย่างนั้น
ฝนดีปีนี้ทั่วฟ้าเมืองไทยพี่น้องเนาะ ข้าวสวยข้าวงาม บรรยากาศทุ่งนาบ้านเฮาพี่น้องเนาะ แต่ละอำเภอแต่ละจังหวัด ข้าวงามกันทั่วเลยทีเดียวพี่น้อง อิสานพลัดถิ่นกับลงทีปลงแดนมาทั้งพี้พะนะ ประมาณนั้น
ไปจากตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะ ไปขับ ไปขับ แต่งหน้าแต่
มารับลูกรับหลาน นี่สองนางขี้ดื้อนี่เว้ายากนี่ ลูกสาวหล่าสองสาว มาฮับกลับไปโรงเรียน สิเปิดเทอมวันที่ 28 พี่น้องเนาะ บรรยากาศดี น้ำแห้งหมดแล้วลูก ไม่มีน้ำแล้ว จะหาปลาข่อนบ่ลูก ไม่มีปลาข่อน นี่อันนี้นายายสอนนะ
เออ ใช่
ใช่ไหม
ใช่ อันนี้เป็นทางลง
ทางลงใช่ไหมลูก นี่ฝั่งนี้ด้วย
ใช่
ใช่ไหม
โอ๊ย ไปพ้น
ใจเย็นๆ ใจเย็นลูก ใจเย็น ใจเย็น
รถแรง รถแรง
ลูกสาวก็ได้ ได้รถนี่ก็ซิ่งปะโท ทั้งสองคน
ตา
ครับ
ตอนนั้นมากับยายพรนะ ยายพรบอกว่ามันจะเป็นอุโมงค์ตรงนึงใช่ไหม ตรงนายายสอนนะ แล้วทีเนี้ยพอยายพรบอกว่าถ้าน้ำแห้งอะปลาเยอะ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง ไป
เออ ลูกสาวนี่ก็ได้ โอ้ย แดดดีพี่น้อง บรรยากาศดีบ้านเฮา มาทุ่งนาพี่น้องเนาะ ข้าวงามข้าวสวย บรรยากาศดี <laughs> น้ำแห้งเบิดละพี่น้อง ปลาข่อนจักสิมีบ่มี หมากสีดา นี่สมัยเรียนลูก สมัยเป็นเด็กน้อยหากินกัน หมากสีดาบ้านเฮา มีสุกก็มีหล่นอยู่ข้างบนน่ะ สุกแล้วนะ
อยากกินอ่ะ
กินก็กินได้ เอามายังละบาดนี้ เออ นี่นี่นี่ลูก หมากสีดา หมากสีดา อ่ะ พาลูกพาเต้ามาเล่นทุ่งนาพี่น้อง กับบรรยากาศดีๆ บ้านเฮา ข้าวเขียวๆ แดดสวย สุดยอดครับพี่น้อง
อย่า อย่า โอ้ย มันเอ็นเฉยๆ
เดี๋ยวเจ้าหน่อยสิพาซิ่งต่อละลูกสาวก็ได้
ไปเลย
จวด
ค่อยๆ ขับ
ไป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 
เดี๋ยวหนูพาขึ้น เดี๋ยวหนูพาขึ้น
อย่า
ฮอดทางเลี้ยวแล้วพี่น้องเนาะ ทางเข้าไปนา
แต่ฝนไม่ตกแล้ว
ไปรีบไป ฝนไม่ตก
ยากหน่อยนะ
พี่ขับไหม
ค่อยๆ ไป
ให้พี่ขับไหมล่ะ
เปลี่ยนพี่ขับไหม
ไม่ด้วย มั่นใจในตัวของตัวเองสุด
ๆ ข้าวสวยจริงๆ นะลูกเนาะ ข้าวสวย
เราต้องแขวนเข้าไว้
ข้าวงามแฮงพี่น้อง
อุ๊ย เสียงเป็ดเหรอ อุ๊ย หมา
ไปเลย ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร จำรถได้แหละมั้ง
ไปเรื่อย
ๆ ไปเลย เร็ว
ๆ ค่อยๆ ไป ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ
ค่อยๆ ค่อยๆ อย่ารีบ
ตรง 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 ไปเรื่อยๆ จักหน่อยลมแฮงนี่ข้าวก็สิล้มเนาะพี่น้อง ถ้าข้าวเหลือง <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เบาๆ เบาๆ
เออ
ไปโลด
มันขับยาก แล้วมันมองไม่ชัดเนี่ย มันมัว
บรรยากาศดีขนาด กระจกไม่เคยเช็ด
ไม่ได้เช็ดอ่ะ
เออ
ไม่เสียงอะไรอะ
หญ้า หญ้า
เราจะขึ้น
ปีละเทื่อพี่น้องเนาะ ได้มีโอกาสมาบ้านเฮา ในช่วงลูกหลานปิดเทอมวันต่อไปเนาะ มารับกลับกรุงเทพฯ เพื่อไปเรียนเทอมต่อไปพี่น้อง บรรยากาศปลายฝนต้นหนาวบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย อากาศดีคัก มีโอกาสก็มาพักผ่อนหย่อนใจเด้อพี่น้อง ผู้ใดมีวันหยุดยาวๆ ก็เด้อเนาะ <laughs> เออ อย่าสิมาแต่ปีใหม่กับสงกรานต์หลาย หาช่วงเวลามาประมาณนี้ล่ะพี่น้อง น้ำท่วมท่ง ตึกแหกินปลา ข้าวเขียวๆ ใส่เบ็ดใส่ก้างสละลางเทื่อเนาะ ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยทีเดียว กับบรรยากาศบ้านเฮา จวดพี่น้อง นี่ต้นมะพร้าวต้นเดิมสวยงาม
เนี่ยเหมือนมีจระเข้
มันบ่
มีแข้ลูก มีแข้
มันจะมีได้สะดาย
บอกว่าถ้าน้ำมันไม่มีตรงก็รีบไปสิ
ดูเดี๋ยว น้ำเต็มเลยลูก ผักบุ้งเต็ม ปลาปีนี้คือบ่เห็นบ่อนหลาย ปลาไปไสเบิด
มันอยู่ใต้น้ำหรือเปล่า
ประมาณนั้นเลยเหรอลูก
เอาหมูกลับสิ ทางเนี้ยกลับเลยไป
<laughs> อยากมาก็อยากมา ไปส่วนกลับอย่างเดียว อีหน่อย <laughs> จักแม่นหยัง ไปเดิน เดิน เดินก่อน เดินก่อน เร็ว
ๆ เดิน
เอาบอกให้ย่างก็ยังบ่ย่างบาดนี้ ตายแล้ว ไปเร็วๆ ลูก
น้องกลัวเนาะ กลัวจัง
เขาสวยอยู่
โดดทำไมคะคุณ
ระวังตกร่องน้ำ
น้ำ
ไปเดิน เดินร่องเดิม
นี่
ค่อยๆ เดินนะลูก พี่น้อง เพิ่นกำลังปลูกพริก ลงเบี้ยบักพริกพี่น้อง ปลูกพริกปลูกหอมแดงแน่สละเนาะ อันนี้กำลังลงเบี้ย กำลังจักหน่อยก็งามแล้วพี่น้อง อีกเดือน 2 เดือนก็งามแล้ว ไป ค่อยๆ เดินลูก
อย่างคัน
คิดฮอดสมัยตะกี้ก็ปลูกจั่งซี้ล่ะคือกัน อยู่พุ้นทางอำเภอเมือง ประมาณสักเดือนก็สิงามแล้วเนาะ ใส่เบี้ยนี่บ่ เบี้ยมัน เบี้ยพริก อ๋อ แล้วก็เหน็บเอาเลยบ่ครับ อ๋อ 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 เพราะนี่แหละเฮาก็หดน้ำไปเรื่อยๆ ใส่ปุ๋ยไปนำแม่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ จั่งซี้เลยเนาะ นี่คือการปลูกพริกพี่น้องเนาะ
อาหมู
นี่แหละทางศรีสะเกษปลูกพริกปลูกหอม ปลูกผักต่างๆ
อาหมู
ปลูกให้พี่น้องป้องปายได้กินทั่วประเทศพี่น้องเอ้ย
อาหมู
จักมื้อ จักเดือนแล้วครับนี่
1 เดือนเต็ม
อ๋อ นี่ 1 เดือนเต็มเนาะ ว่าอันทั้งที่กำลังลงอะนะ อันนี้กำลังลงคือกันเนาะ อ๋อ แต่อันนี้ 1 เดือนเนาะ ครับผม อีกจักเดือนจั่งสิได้เก็บบาดคิดว่า อีก 2 เดือนได้เก็บเนาะ โอ้ ครับผม ครับผม เอา ให้ดกๆ <laughs> ให้ราคาดีๆ เนาะเนาะ ครับ ขอบคุณครับผม มาแลงเบิ่งหมอลำ <laughs> ครับ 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 ทางนี้ลูกสาวเอาสาดไปปูไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> ตั้งแต่บ่าย 2 แล้วว่าซั่น <laughs> ไปลูกไป เมื่อคืนนี่ก็พุ้นแหละ ซอดแจ้งอยู่พุ้น ทั้งการเหลืองเมื่อคืนนี่ ครับ
ตาน้องไม่ให้กุญแจรถหนูอะ
ไปลูก ไป เขางาม บรรยากาศดี